เดินจงกรมก็มีสติกำหนดรู้อยู่ที่กายที่ใจ อย่างนี้แหละ พยายามประคองใจ อันนั้นอย่าให้มันคิดส่งสายไปทางอื่น นั่งภาวนาอยู่ก็เหมือนกัน ก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ดังนั้นจิตมันจึงเป็นสมาธิได้ อันนี้ท่านเรียกว่าอบรมอินทรีย์ ให้มันแก่กล้าขึ้น เมื่ออินทรีย์เหล่านี้มันไม่แก่กล้าแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ กระสู้อำนาจของกิเลสไม่ได้เรื่องมันนะ เมื่อ อบรมสมาธิให้เกิดขึ้นเพราะอาศัยสตินั่นแหละ ควบคุมจิตไว้ ควบคุมจิตให้เพ่งอยู่ในกรรมฐาน ให้กรรมฐานมันแจ่มแจ้งขึ้นในใจ เมื่อใจเห็นแจ้งในกรรมฐานแล้วมันก็ไม่ฟุ้งไปทางอื่นนะ มันก็สงบลงได้ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อจิตสงบลงได้แล้ว ก็เจริญปัญญาต่อ ผู้ใดเมื่อควบคุมจิตให้ตั้งมั่นได้แล้วอย่างนี้ เมื่อฟังธรรมะที่ท่านอธิบายชี้แจงให้ฟังไป มันก็เข้าใจได้ จำได้ซะด้วย นี่แหละบ่อเกิดแห่งปัญญาทาง เบื้องต้นเลยทีเดียวได้แก่การฟังเนี่ย แต่มันต้องควบคุมจิตใจให้ตั้งมั่นนะ ถ้าใจไม่ตั้งมั่นแล้วฟังอะไรไม่รู้เรื่องหรอก ไม่เข้าใจความหมายเลย เพราะว่าเรื่องใดๆมันออกมาจากดวงจิตนั้นทั้งนั้นเลย ผู้แนะนำสั่งสอน มันก็เอาออกมาจากดวงจิตนั้น นั่นแหละ ผู้ฟังก็เอาดวงจิตนั่นแหละรับรู้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะมันจึงค่อย เข้าใจได้ เมื่อมันเข้าใจได้แจ่มแจ้งแล้วมันก็ลงมือปฏิบัติตามได้เลย ก็เหมือนอย่างบุคคลเดินทางไกล แต่ไม่รู้จักทางนั้นแน่นอน ก็ไปถามผู้ที่ท่าน เคยเดินทางสายนั้นมาแล้ว เมื่อท่านชี้แจงแนะนำให้ฟัง ว่าทางนี้ ไป ตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็มีทาง แยกอยู่ตรงนั้นแล้วไปทางขวาอย่าไปทางซ้ายหรืออะไรอย่างนี้นะ เพื่อนแนะนำให้ ตลอดทางแล้ววันนี้ ผู้นั้นจำได้แล้วมันก็ ไม่ ขัดข้องในการเดินทางนะ มันก็ก้มหน้าเดินไปตามนั้นเลย มันก็ไปถึงจุดหมายได้ ถ้าจำ ระยะทางที่ท่านแนะนำให้ ทราบแล้วนั้นได้ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย การฟังธรรม ก็เหมือนอย่างว่าท่านแนะนำ หนทางออกจากทุกข์ให้ นั่นเองเนี่ย บัดนี้ทางนี่เป็นทางดำเนิน ของดวงจิตบัดนี้นะ ไม่ใช่เป็นทางดำเนินของร่างกาย นั่นนะ พอเราได้ยินได้ฟัง จำแนวทางนี้ได้แล้วก็ โอ้ทางนี้เป็นทางตรงไปสู่ทางพ้นทุกข์ อย่างนี้มันก็รีบลงมือทำเลย นั่นแหละ ลงมือดำเนินเลย <coughs> ฝึกจิตใจตัวเองเข้าไป ให้มัน เป็นไปตามแนวทางที่ท่านแนะนำนั้น มันก็เห็นผลได้จริงๆแหละ เพราะว่าจิตที่ตั้งมั่นลงไปแล้ว มันเป็นจิตเบาปลอดโปร่ง ไม่อึดอัดขัดข้องอะไร ความเกียจคร้านอะไรก็หายไปหมด ความหดหู่ ท้อแท้ใจ ต่างๆหมดนี้ก็หายไป เมื่อใจมันสงบลงไปแล้ว มันเป็นอย่างนั้น แต่มันต้องสงบโดยถูกต้องนะ สงบอีกแบบหนึ่งนั่นนะเที่ยงเลยว่า โมหะสมาธิ โมหะสมาธินี่ มันเข้าไปสงบโดย ไม่รู้ไม่ชี้อะไร โดยไม่ได้กำหนดอะไรเป็นอารมณ์ ขี้เกียจคิดแล้วก็ไปสงบอยู่เฉยๆนี่ นั่น หรือบางทีมันก็ พอง่วงเหงาครอบงำแล้วก็ เข้าไปซึมเซ่ออยู่เฉยๆอย่างนี้นะ อันนั้นท่านเรียกว่าโมหะสมาธิ ที่เป็นสัมมาสมาธิจริงๆนะ มันต้องผ่านจากความเพียรพยายาม ระงับกิเลสอันเป็นข้าศึก แก่สมาธิภาวนานั้นไปก่อน เช่นเริ่มต้นแต่นั่งสมาธิเข้าไปแล้วมันเกิดง่วง ขึ้นมาเอา ชำระความง่วงนั้นออกจากกายจากใจให้มันได้สักก่อน เมื่อความง่วงระงับไป บางทีมันก็เกิดจิตฟุ้งซ่านขึ้นมาบอก อะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องต่อสู้กับจิตที่ฟุ้งซ่านอย่างนั้น ให้มันระงับลงไป บางทีมันก็เกิดสงสัยลังเล เรื่องบาปเรื่องบุญขึ้นมา เอาก็พยายามพิจารณาให้มันหายสงสัย ให้ได้ อย่างนี้บางทีนั่งภาวนาไปเอา มันวิตกไปหาความรักความใคร่ ความเกลียดชัง ในบุคคลหรือใน สิ่งของที่ไม่ต้องการอะไรหมดนั้นนะ หมดนี้แหละ ใจมันยึดสิ่งใดเมื่อนั่งสมาธิเข้าไปแล้ว กิเลสอันนั้นแหละมันจะผลักดันจิตหรือมันจะ แสดงบทบาทออกมา ทำให้จิตวิตกวิจารไปตามเรื่องนั้นๆ เมื่อได้ระงับเรื่องนั้นไปโดยลำดับลำดับ หมดแล้วอย่างนี้จิตมันรวมลง เป็นหนึ่งอย่างนี้มันก็เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิได้เลยแบบนี้นะ เป็นการตั้งจิตไว้โดยชอบ เป็นอย่างนั้น สมาธิอย่างนี้แหละ เป็นบาทของวิปัสสนาได้ เพราะว่าเมื่อผ่าน ระงับกิเลสเหล่านั้นไปได้แล้ว มันก็ผ่องใสเบิกบานมันเป็นอย่างนั้น ธรรมดาจิตเมื่อมันเบิกบานผ่องใสแล้วมันพิจารณาอะไรมันก็ เห็นได้ชัดเจน เป็นอย่างนั้น พิจารณาถึงเรื่องบาปก็เห็นบาปชัด พิจารณาเรื่องบุญก็เห็นบุญชัดเจน อย่างนี้แหละ แต่พิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งมีประจำอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ มันก็เห็นแจ้ง เห็นแจ้งตามเป็นจริงได้ เรียกว่าเห็น พร้อมทั้งอุปไมยอุปมาหรือว่า ลักษณะอาการของความไม่เที่ยง นั่นจะปรากฏในจิตนั่น เช่นอย่างว่า อ้าว เมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วนะ มันก็เอาไปเผากันเถอะสำหรับทุกวันนี้นะ เสร็จแล้วก็เหลือแต่เถ้ากับกระดูก อย่างนี้ภาพอย่างนี้มันก็มองเห็นได้ภายในจิตใจนู่น ร่างกายอันนี้ผลสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นยังกิมาหลง รักหลงใคร่หลงเกลียดหลงชัง รูปกายอันนี้อยู่ มันจะสมควรหรือ ก็ต้องพิจารณาให้ เห็นอย่างนี้ อย่างนี้แหละ การปฏิบัติ การอบรม เพื่อให้อินทรีย์มันแก่กล้านะ ให้พึงเข้าใจ อินทรีย์ห้านะต้องเรียนให้รู้สิ นั่นแหละ เมื่อเรียนรู้แล้ว เราก็จะพยายาม ฝึกหรือว่าอบรมให้อินทรีย์ห้านี่มันเกิดขึ้น ในจิตใจของตนนี้ ให้ได้ อย่างเช่นศรัทธาความเชื่ออย่างนี้นะ อ้าวตนมีความเชื่อมั่นอย่างไรบ้าง นี่ มีไหมความเชื่อมั่นในใจของตนในขณะนี้เอง ก็สำรวจกรวดดูเลย ตนเชื่ออะไรบ้าง เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไหม เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือไม่ เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้รับผลแห่งกรรม ที่ตนกระทำนั้น ไม่ใช่ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนี่ มันจะเป็นไปโดยเหตุอื่นนะไม่ใช่ เป็นไปด้วยกรรมคือการกระทำของตนของตนนะ ไอ้อย่างนี้นะตนเชื่อไหม ก็ต้องถามตัวเองดูอย่างนี้นะ เชื่อไหมว่า เมื่อละบาปแล้ว ตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศล ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เป็นทาง ลัดทางตรงไปสู่พระนิพพานนะเชื่อไหม หมู่นี้มันต้องตั้งปัญหาถามตัวเองเข้าไป ถ้าตนเอง ได้ยินได้ฟังมา หรือเหตุผลเหล่านี้ปรากฏในใจ มันก็ต้องตอบตัวเองได้ว่าเชื่อ มั่นแน่นอนนะ อันบุคคลผู้ที่จะไม่ถึงพระนิพพาน ได้นั่นก็เนื่องมาแต่มันทำบาป ไปสั่งสมบาปไว้ และบาปนั่นแหละมันหน่วงเหนี่ยว ชีวิตจิตใจอันนี้ให้คล้องอยู่ในโลกอันนี้ ให้หนีจากโลกอันนี้ห่างไกลจากโลกแห่งความทุกข์แห่งความวุ่นวาย ต่างๆไปไม่ได้ ก็เพราะบาปนั่นเอง นี่บุคคลผู้ ไม่คิดที่จะละบาปอกุศลต่างๆออกจากตนแล้ว บุคคลผู้